อาจารย์ครับ One Click Trading คืออะไรครับ
One Click Trading เป็นวิธีการเปิดออเดอร์แบบหนึ่งนะครับ อันนี้เฉพาะในคอมเนาะ ปกติเวลาที่เราจะเปิดออเดอร์เราจะคลิกที่ New Order ตรงนี้นะฮะอ่าแล้วก็เลือก Buy เลือก Sell ใช่ไหมครับ แล้วก็ Lot Size ถ้ากด Buy มันก็จะได้หนึ่งออเดอร์ที่ตรงนี้เนาะ ทีนี้มันไม่เร้าใจนะฮะ อยากที่จะกดรัวๆทำอย่างไรก็คลิกขวาที่ว่างครับ แล้วก็เลือกคำว่า One Click Trading ตรงนี้ฮะ หรือกด Alternate บวก T นะฮะ กดไปครับ ปึ๊ก เมื่อกดแล้วมันจะมีคำสั่งฝั่งซ้ายตรงนี้ขึ้นมานะครับ Buy Buy Sell Sell ก็สามารถกดรัวๆได้เลยครับ ปึ๊ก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 อ่าอันนี้เฉพาะในคอมนะครับ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือมันสามารถที่จะรัวออเดอร์ได้แบบเยอะๆแบบนี้เลยนะฮะ ส่วนข้อเสียก็คือเผื่อมือลั่นนะฮะ มือลั่นไปกดตรงนี้นะฮะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครจะเอาตรงนี้ออกก็ทำเหมือนเดิมครับ คลิกขวาที่ว่าง แล้วก็เลือก One Click Trading ออกครับ ปึ๊ก อ่า มันก็จะหายไปแล้วนะครับ ป้องกันการมือลั่นนะฮะ ส่วนวิธีการปิดออเดอร์นะครับ เราก็ต้องมานั่งไล่ปิดทีละตัวเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ One Click Trading ระวังมือลั่นนะครับ